เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะฮะ Toyota Camry 2.5 HEV Premium นะฮะ เป็นรองแค่ Luxury แค่นั้นเอง คันนี้ต้องบอกว่าเป็นปี 23 นะฮะ รถสดมากพี่นะฮะ เป็นรถของหน่วยงานในเครือของ Toyota ด้วยนะฮะ รถเช่าครับนะฮะ สวยสดงดงามใช้เป็นรถประจำตำแหน่งนะ ใช้คนเดียวพี่นะครับ เบาะอื่นสวยทุกเบาะนะครับนะฮะแม็กได้ 18 นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยให้มาล้นอยู่แล้วสำหรับตัวพรีเมียมนะครับนะฮะแจ้งเตือนก่อนการชน แจ้งเตือนรถออกนอกเลน Adaptive Cruise Control นะครับ มีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Blind Spot Monitor Traction Control Rear Cross Traffic Alert รวมถึง Rear Cross Traffic Alert ที่สามารถเบรกเองได้ด้วยนะครับ เมื่อเจอสิ่งกีดขวางด้านหลังนะครับนะฮะไม่ใช่แจ้งเตือนอย่างเดียวแล้วนะ ระบบนี้ให้มาแล้วนะสำหรับในตัว Camry 2.5 HEV Premium ครับรองท็อปนะออกห้างมา1,659,000พี่โยนขายอยู่ที่1ล้านกับ50,000 บาทครับนะรายละเอียดค่อนข้างเยอะพี่คันนี้สวยมากๆ อยากดูนะครับอยากให้ชมให้จบคลิปนะครับผมมีดอกเบี้ยช่วงท้ายด้วยนะดูให้จบถึงท้ายคลิปนะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับบอกเลยว่าว้าวมากนะเบียดป้ายแดงเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูรายละเอียดภายในครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือ2 แอคคอร์ดมือ2นะฮะกับผมนะครับบิมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับแล้วก็ช่องนี้นะแน่นอนนะฮะสำหรับตัว Camry ล้วนๆนะครับนะกลับกันมาอีกแล้วสำหรับตัว Toyota Camry 2.5 HEV Premium นะฮะปี 2023 ย้ำนะฮะปี 23 พี่ คันนี้ถือว่าเป็นตัวรองท็อปนะครับคำว่า Premium พอมาอยู่เป็นตัว Minor Change ปี 23 จะเป็นตัวรองท็อปทันทีนะครับจากพระเอกกลายเป็นพระรองทันทีเลยนะฮะตัวท็อปจะเป็นตัว Luxury นะฮะคันนี้เนี่ยออกห้างอยู่ 1,659,000 บาทนะครับก็ใครที่ไม่ได้ติดตามสำหรับในรุ่นของตัว Camry นะอาจจะสับสนนิดนึงนะครับคันนี้เนี่ย คำว่าพรีเมียมก่อนที่จะเป็น Minor Change ตัวนั้นคือตัวท็อปนะใช้คำว่า HEV Premium จนถึงปี 21 นะครับจะเป็นตัวท็อปเลยนะครับตัวท็อปของเขาที่ได้ก็คือ มีเบาะหลังปรับได้นะครับแล้วก็มีแผงคอนโซลด้านหลังแอร์แบ็ก9ใบนะครับนะฮะ แล้วก็ได้แม็กขนาด 17 นะครับแต่พอมาเป็น Minor Change นะฮะ อย่างรุ่นนี้นะครับ 2.5 HEV Premium ปี 23 นะครับสิ่งที่ได้มานะฮะได้เหมือนกับตัวเดิมเลยนะครับแต่ตัดนะฮะย้ำนะฮะตัดในเรื่องของตัวแผงคอนโซลด้านหลังออกนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังปรับไม่ได้นะครับแล้วก็แอร์แบ็กเหลือ 7 ใบนะฮะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาของเขาจะมี Rear Cross Traffic Alert ที่นอกจากเป็นแจ้งเตือนเมื่อมีรถตัดหลังแล้ว ยังเบรกให้ด้วยนะครับมีเซ็นเซอร์เพิ่มขึ้นมานะในเรื่องของการเบรกนะฮะนะครับก็คือไม่ให้ชนนั่นเองนะครับนอกจากแจ้งเตือนแล้วยังเบรกให้ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือได้ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วเข้ามานะครับคันนี้เป็นรถในงานของไทย VP นะครับรถของบริษัทรถเช่ารายใหญ่ของประเทศเลยนะฮะรายใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็น dealer ของโตต้าด้วยนะฮะดังนั้นเรื่องของการเข้าศูนย์เช็คระยะต่างๆนะฮะจะเข้าศูนย์ตรงตามระยะของการเช็คนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ 90,000 นะฮะปี 2023 นะฮะแล้วก็ได้เป็นสีเทาตัวใหม่นะครับผมเรียกเป็นสีเทาใหม่แล้วกันนะครับ จากป้ายแดงตามโบรชัวร์ผมเรียกไม่ถูก <laughs> มันคือสีอะไร ยางได้ปี 24 นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light มีมาให้นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลน Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะฮะคิ้วตัวด้านหน้าเป็นโครเมียมแล้วด้วยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุดนะฮะโคมไฟนะฮะนี่จะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นบล็อกเดียวกันเลยตั้งแต่ตัวสปอร์ตยันตัวท็อป luxury นะฮะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบและสวยมากนะครับถ้าป้ายแดงเพิ่มมาแค่ 20,000 จากตัวที่เป็นตัว 2.5 ไม่ใช่สิ 2.5 HV Premium 2.5 HV 2.5 Hybrid ตัวนั้นตัวเดิมนะครับ1.6 ล้านจาก1.639 ล้านเป็น1.659 ล้านนะครับก็ถือว่าให้มาค่อนข้างคุ้มอยู่นะได้แม็ก18 ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูรายละเอียดภายในกันครับ มาดูรายละเอียดกันต่อภายในนะฮะภายในเป็นเบาะสีดำทั้งหมดนะฮะแผงประตูสีดำแล้วก็เบาะสีดำคอนโซลสีดำทั้งหมดเลยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเลื่อนเครื่องลงปรับพนักพิงนะครับเนี่ยแล้วก็ด้านหลังมีให้ด้วยตามสไตล์ของตัวแคมรี่เลยนะครับนี่สภาพภายในผมว่าโอเคนะฮะ นะครับเลขไมล์อยู่ 90,000นะฮะนะครับแผงประตูสวย นี่นะครับรถเพิ่งเข้านะเขาบอกว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างนะครับนะเข้ามาปั๊บผมก็ถ่ายให้เลยนะครับล้างแค่ล้างให้ภายนอกแค่นั้นเองนะฮะจุดเชื่อมต่อสวยนะฮะกระจกเดิมโตต้านะครับทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยนะฮะนะครับ soft touch เดิมสวยกระจกขึ้นลงออโต้ทั้ง4บานนะฮะพับประตูไฟฟ้าเปิดไฟฟ้านะครับ memory seat มีมาให้ scuff plate กับบันไดสวยพี่นะครับไม่ช้ำนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับแล้วก็ผ้ายางรองพื้นนะครับเดิมๆมีให้เนี่ยมาเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า กุญแจให้มาดอกเดียวนะครับกุญแจให้มาดอกเดียวนะเนี่ยมาฮะสตาร์ท1 2 3ต้องบอกกันว่าผมลืมบอกราคานะครับออกห้างมัน1.659 ล้านนะพี่เดียวขายอยู่1 ล้านกับ 50,000 บาทครับ1 ล้าน 50,000 บาทนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมนะฮะของหน่วยงานนะฮะมีกล้องบันทึกกล้องหน้ามาให้ด้วยนะฮะแถมไปให้เลยพี่นะครับเลขไมล์ที่ไปกดนะ96,000 โลครับนี่ นะฮะชัดๆนะ96,000เดี๋ยวถอยมาหน่อยปุ๊บนี่ไฟโชว์อื่นไม่มีนะครับไฟโชว์อื่นระบบความปลอดภัยให้มาดูกันหน่อยนะแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับไม่แน่ชัดหรือเปล่านะฮะอาจจะเป็นเดี๋ยวผมขอเปิดไฟแล้วกันปุ๊บนี่ชัดไหมน่าจะชัดแล้วนะปุ๊บแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะฮะแจ้งเตือนก่อนการชนนะครับ blind spot monitor นะฮะ RCTA นะครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้นี่ ที่ผมบอกนะฮะตัวนี้จะเป็นเบรกให้ด้วยนะครับเบรกให้ด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยจอดรอบคันครับนะให้มาค่อนข้างครบอยู่แล้วสำหรับตัว Camry นะฮะนะครับ รองท็อปยังให้มาครบขนาดนี้เลยพี่นะฮะถือว่าคุ้มค่านะครับกล้องถอยสองมุมมองนะฮะนี่ นะผมว่าได้แนวเดิมสไตล์เดิมเลยไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะฮะ นะครับแล้วก็แอร์แยกซ้ายขวานะครับนะไม่ได้มีแอร์3โซนมีแอร์แค่2โซนนะครับ ด้านบน soft touch ambient light มีให้ตกแต่งลายไม้นะครับลายไม้จะเป็นลายไม้สีเทาๆนะฮะ นะไม่เหมือนของเดิมหัวเกียร์สวย นะครับแล้วก็ wireless charger มีมาให้เหมือนเดิมนะครับตำแหน่งอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ power outlet นะฮะ AUX USB นะมีมาให้ตำแหน่งเกียร์ชัดเจนครับ PRNDS บวกลบนะครับโหมดการขับขี่ Eco Mode นะฮะ Normal Mode Sport Mode นะครับ EV EV นะเบรกโคเบรกมือไฟฟ้านะฮะมีมาให้ที่วางแก้วใหญ่ๆเนี่ยเบาะคนข้างๆสวย เหมือนกับคันนี้เนี่ยเป็นรถประจำตำแหน่งนะฮะใช้งานคนเดียวพี่นะฮะเบาะปรับไฟฟ้านะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะฮะแล้วก็ปรับพนักพิงนะครับปีกเบาะโอ้โหพี่ดูตึงๆเลยนะครับใช้เยอะสุดนะเป็นฝั่งคนขับครับนะเยอะสุดเลยนะครับปุ่มกดก็มีออโต้ไฟหน้านะครับแล้วก็ traction control นะฝาท้ายฝาถัง push start นะครับพวงมาลัย multifunction นะเป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถนอกเลนออกนอกเลนนะครับสามารถตั้งค่าได้เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับโอ้โหคุ้มค่าพี่คันนี้ด้านบนนะฮะไม่มียันไม่มีขลาครับ นี่สภาพสวยงาม นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ มีไฟให้มีกระจกให้ไฟของเขาจะเป็นไฟสีขาวเลยนะครับกระจกมองหลังนะฮะตัดแสงออโต้นะครับนะมีบันทึกกล้องหน้าของเดิมมาให้ด้วย แล้วก็มีสลูปนะฮะเปิดได้ปกตินะครับนี่ก็ถือว่า ใช้งานปกตินะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับคันนี้นะฮะน่าจะประมาณ60โอเคเดี๋ยวผมเปิดไฟหน้าไว้รอนะฮะแล้วก็ ไฟเลี้ยวไฟขอทางและ ฝากระโปรงหน้านะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันเอาดูต่อแถว2นะครับอย่างที่ผมบอกนะตัวนี้นะครับเป็นตัวรองท็อปตัวพรีเมียมนะฮะ minor change แล้วนะครับในเรื่องของเบาะเนี่ยด้านหลังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัดแอร์แบ็กออก2ใบนะฮะก็เท่ากับว่ามีแค่เสา C ด้านหลังแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็นี่ไม่มีตรงแผงควบคุมเนี้ยนะครับ นะได้เหมือนตัวรองท็อป นะมันคือตัวรองท็อปนะครับผมเนี่ยด้านหลังเนี่ยได้เหมือนตัวรองท็อปชุดก่อน minor change นะพยางรองพื้นนะฮะแล้วก็พรมกระดุมมีให้ด้านหลังมีแอร์ให้นะฮะเพดานสวยครับเนี่ยม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้อยู่แล้วนะแล้วก็ม่านส่วนตัว2ฝั่งนะฮะแผงประตูสวย ล้อแม็กขนาด18 นิ้วครับยางเป็นปี24พี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับเป็นของไฟโตนะฮะ แม็กขนาด18 นิ้ว เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้มหลังคาไม่มีบุบนะฮะไฟท้ายเดิมสวยไปดูผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับสตาร์ทเครื่องอยู่นะ ก็ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยเนี่ยไฮบริดท่อจะออกฝั่งซ้ายนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุด นะฮะ แล้วก็ฝาท้ายเดิมนะฮะเม็ดอาร์อยู่ซีลกาวหนึ่งฝานะครับ เนี่ยกลมไฟไทยโตะรองพื้นเดิมด้านหลังสีรองพื้นเดิม นะด้านหลังกระจกเดิมนะฮะโตต้า ไร้ฝ้าไม่มีขาดนะ รางน้ำเดิมสวย จุดขึ้นลงจุดพักของครับพี่ดู นี่ โอ้โหดูแลดีอยู่นะครับรถ2 ปีไม่ช้ำครับ ถัดท้ายมีมาให้นะ แม่แรงมะขันล้อไม่ขันแม่แรงหูลากนะครับ มีมาให้ครบถ้วน แล้วก็ยางอะไหล่นะครับนี่ นะเป็นล้อเดฟนะฮะนะครับเป็นล้อเดฟไว้วิ่งประคองนะฮะนะครับของ ในโฉมของ Minor Change จะเป็นล้อเดฟหมดเลยนะครับน้ำมันรองรับ E 20นะฮะแผงประตูฝั่งซ้าย สภาพเดิมสวยฝั่งนี้ส่วนมากด้านหลังนะฮะจะไม่ค่อยได้ใช้งานเบาะอยู่สภาพเดิมอยู่เลย นะครับตึงๆนะพี่นะ แล้วก็ฝั่งนี้ แผ่นเพจครับ ปี 23 ครับ March นะครับ เดือนมีนานะ Made in Thailand นะครับผม เลขเครื่องเลขถังเลขเครื่อง A25A นะครับบอกฝั่งนี้สวยพี่ นี่ใช้งานอยู่ฝั่งเดียวเลยฮะนะครับใช้อยู่ฝั่งเดียวฟังก์ชันไฟฟ้านะฮะให้มาเหมือนตัวก่อน นะจุดขึ้นลงสกัดเพจกับบันไดสวยพยางลงพื้นมีมาให้ไฟเมียนไลท์ติด เนี่ยแผงประตูฝั่งหน้าซ้าย แน่นๆ firm ๆเดิมๆครับเชื่อมต่อสวย แล้วบนหลังคาสลูปนะฮะ ลงขอบยางไม่มีกรอบไม่มีแห้งนะภาษีพรบนะฮะปี 69 ปีเมษายน 69 กระจกบานหน้าเดิมนะฮะโตต้าเดิมๆพี่เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มียิ้ม นะได้เป็นสีเทาตัวใหม่นะฮะในเล่มจดเป็นสีเทานะครับ คิ้วโครเมียมมีมาให้เนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light ไฟเลี้ยวไฟของทางติดปกติ แล้วก็ ที่เป็นไฟด้านล่างนะสปอตไลท์เป็น LED ครับฝากระโปรงหน้า เม็ดอาร์คอยู่ครบพี่ชัดๆเลยเม็ดอาร์คครบนะครับสติ๊กเกอร์2ดวงนะฮะนะครับลดเหลือ2ดวงแล้วนะ ปกติ5ดวงนะฮะ นะครับแล้วก็เม็ดอาร์คฟิล์มใส ฟิล์มใสน็อตค้ำโช้ค น็อตฝา ที่สภาพเดิมจริง นะแล้วก็ฉนวนกรองร้อนนะแน่นๆนะครับทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ อันนี้เหมือนกัน นะครับ สวยพี่เดิมฝาหน้าเดิมครับไม่มีชนหนัก นะฮะ ห้องเครื่องสภาพเดิมๆฮะแห้งๆพี่นะครับติ่งก้าวดูหน่อยปุ๊บยังอยู่นะ ฮะครบถ้วนพี่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะฮะแล้วก็ น็อตสีม่วง3ตัวที่เป็น เนี่ยติดแล้วนะครับเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ ยางแทนเครื่องนะฮะ น้ำมันเบรกนะครับกระโหลกบังโคลนด้านในเป็นอาร์คชัดนะครับถังพักน้ำ นะ มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ECU ปั๊ม ABS นะครับชุดสายไฟสีส้มเป็นของไฮบริดนะ ครับแล้วก็ตัวนี้ แผงฟิลเลกรองอากาศครบถ้วนพี่นะครับ ออกห้างอยู่1,600,000 1,659,000พี่ยนต์ขายอยู่1,050,000 บาทครับ1,050,000 บาทรถหน่วยงานผลจำกัดของหน่วยงานในเครือของโตต้าลิสซิ่งนะครับในเครือของโตต้าแหละนะฮะ สวยมากพี่ใครหารุ่นนี้อยู่นะฮะสำหรับปีใหม่ๆ23ปกติจะไม่ค่อยเห็นนะสำหรับปี 23นะฮะวันนี้เข้ามาแล้วนะครับเป็นตัวพรีเมียมนะฮะตัวรองท็อปนะตัวท็อปเป็น luxury นะครับออกห้าง1,659,000พี่ยนต์ขายล้านกับ50,000 บาทนะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับนะช่วงนี้มีดอกเบี้ยดีด้วยนะครับผมมีดอกเบี้ยใครที่เครดิตนะครับเช็คเครดิตดีนะครับเช็คมานี่ AA เลยนะครับรับดอกเบี้ยเริ่มต้นนะฮะ 1.29 พี่นะครับ น้อยสุดเลยนะมี 1.29 ด้วยนะที่เพชรยนต์นะฮะเพชรยนต์เท่านั้นนะ 1.29 นะครับใครอยากรู้เงื่อนไขนี้นะครับเบอร์ผมด้านล่างนะ 0932699898 นะฮะแล้วก็ช่องทางของ LINE แอดนะครับทัก LINE แอดมาได้เลยแคปรูปแล้วส่ง LINE แอดมานะครับทักเข้ามาใน LINE นะฮะ @66BBB นะ6 2ตัว B 3ตัวนะครับก็ ส่งรูปและทักกันเข้ามาผมมีน้องช่วยตอบอยู่นะครับโอเคมาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยสุวินทวงศ์นะ66 46ครับ แล้วก็ทักหาผมได้เลย นะฮะบีมเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับบอกน้องหน้าร้านว่ามาหาพี่บีมนะฮะเดี๋ยวผมจัดรายการเหล่านี้ให้นะครับโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ